พบกับรายการภาษาไทยวัยมัน เป็นรายการเกี่ยวกับภาษาไทยที่สอดแทรกเนื้อหาสาระ เพื่อให้ผู้ชมได้ความรู้ความบันเทิง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการภาษาไทยวัยมันวู้ และวันนี้นะครับเราก็ได้แขกรับเชิญสุดพิเศษที่มีความสามารถเรื่องการเต้นนะครับ ก็คือน้องๆปอมปอมเชียร์จากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
เดินมาทางนี้สิเดินมาทางนี้สิเดินไปคนเดียวมันจะเหนื่อยเกินไป
มองมาที่นี่สิลองมาที่นี่สิลุยไปคนเดียวมันจะหนักเกินไป
เราต่างก็รู้ดีมองตาก็รู้ดี
ใจเราก็โดนเป็นจังหวะเดียวกัน เธอเองก็รักจริงเรามันก็รักจริงมันควรจะดีถ้ามาผูกใจกัน
ว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันเหรอครับ
ชื่อบอมเบย์ครับ
น้องครับ
ชื่ออายค่ะ
ครับ ก็เมื่อกี้คือการแสดงอะไรกันเหรอครับ
เป็นการแสดงปอมปอมเชียร์หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเชียร์ลีดดิ้ง
อ๋อ แล้วก็มีรางวัลอะไรที่ได้มาบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อ เป็นแชมป์ประเทศไทยสามสมัยนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์เอเชียในปี หกสิบเอ็ด นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ในแผนปีนี้ก็จะไปแข่งที่ญี่ปุ่นครับ
ว้าว แล้วก็ผมขอถามเลยคุณหน่อยครับ ถ้าเกิดคุณบอมนี่ครับยย้อนไปช่วง สิบสามถึงสิบสี่ ปีนี่ครับ คุณบอม ได้มีการเรียนอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ในเรื่องของการเรียนใช่ไหมครับ ก็มีการเรียนก็จะเป็นแบบว่าเด็กเรียนบ้าง แล้วก็เกเรบ้างนิดหน่อยถึง แล้วก็กิจกรรมก็ทำด้วยครับ
อ๋อ แล้วน้องอายล่ะครับ
ค่ะ การเรียนก็ดีค่ะ กิจกรรมก็ดี
อ๋อ แล้วคุณบอมกับคุณอายพร้อมที่จะย้อนวัยกับผมหรือเปล่า
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปห้องเฮฮากันเลย
ช่วงที่หนึ่งช่วงห้องเฮฮา
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
โอ้ทุกคนหน้าตาสดใสกันมากเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนภาษาไทยกันเลยดีกว่าจ้ะคำควบกล้ำเนี่ยก็คือคำที่มีการอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นรวมกัน ทำการควบกับรอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวนคำควบกล้ำเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันคำควบกล้ำแท้กับไม่แท้ คำควบกล้ำแท้ประกอบไปด้วยการอ่านออกเสียงพร้อมกัน แล้วก็การอ่านออกเสียงที่เป็นตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่น ออกเสียงพร้อมกันเนี่ยก็มีคำว่าไกว ใคร ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยเราจะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวแรกเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น มีจอจานซอโซ่สอสลาแล้วก็สอเสือนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาลอง ยกตัวอย่างของประโยคที่มีคำควบกล้ำดีกว่า แล้วแต่เลยนะว่านักเรียนเนี่ยจะตั้งประโยคว่าอะไรบ้างอ่ะไหนลองซิจันทิมา
ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า
อืมจะชอบดื่มน้ำเปล่า น้ำเสียงหนูนี่ช่างไพเราะเสนาะหูมากๆอ่ะเอาลองแบบว่าเป็นประโยคสุดท้ายสิที่จะบอกอาจารย์แล้วรู้สึกว่าอาจารย์ฟังแล้วรู้สึกว่ามันจะต้องแบบว่าดีมากๆอ่ะ
ผมต้องก้ำกลืนกินอกไก่ปั่นทุกวัน
ผมต้องกล้ำกลืนกินอกไก่ปั่นทุกวัน ดูจากชุดแล้วหนูน่าจะมีปัญหากับโค้ชหนูนะเนี่ย โอเค วันนี้นะจ๊ะ อย่าลืมไปทำการบ้านทั้งหมดที่อาจารย์ฝากไว้ไปทบทวนกันให้เรียบร้อย แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า อย่าลืมนะจ๊ะ ภาษาไทยดีๆกับครูยอดชาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ช่วงที่สอง ช่วงเกมหรรษา
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในช่วงที่สองกันนะครับ มีชื่อช่วงว่าเกมหรรษา สำหรับฝ่ายสีแดงนะครับ ได้แก่คุณบอมและฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ ได้แก่คุณอ้าย โดยจะให้ทั้งสองคนนะครับ แข่งตอบคำถามคำควบกล้ำนะครับ ถ้าใครตอบคำถามได้ถูกต้องที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต่ถ้าใครตอบคำถามถูกน้อยที่สุดจะโดนทำโทษจากทางรายการครับผม ก่อนจะเริ่มเกมนะครับ เรามาเลือกหมายเลขคำถามกันก่อน กติกาการแข่งขัน จะให้ผู้เข้าแข่งขันหมุนรอบตัวเองห้ารอบ แล้วกระโดดกดปุ่ม ใครที่สามารถกดปุ่มได้ก่อน จะมีสิทธิ์เลือกคำถามก่อน นี่ทั้งสองคนได้มัดขากันเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งสองคนพร้อมจะกระโดดหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอเค คุณบอมเป็นคนกดก่อนครับ คุณบอมมีสิทธิ์เลือกก่อนครับ คุณบอมจะเลือกหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองครับ
หมายเลขหนึ่ง
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
กอไก่ค่ะ
ข้อต่อไปครับ
ขอไข่ครับ
ข้อต่อไปเลยครับ
กอไก่
ข้อต่อไปครับ
ขอไข่ครับ
ข้อต่อไปครับ
กอไก่
ข้อต่อไปครับ
กอไก่ครับ
ข้อต่อไปครับผม
กอไก่ค่ะ
ข้อต่อไปครับ
กอไก่
ข้อต่อไปครับ
กอไก่ครับ
ข้อต่อไปครับ
ขอไข่
ข้อต่อไปครับ
กอไก่ครับ
ข้อต่อไปครับผม
ข้ามค่ะกอไก่
ข้อต่อไปครับ
กอไก่
ข้อต่อไปครับ
กอไก่
ข้อต่อไปเลยครับ
กอไก่
หมดเวลา คำถามชุดที่สองของคุณอายนะครับ เริ่ม
ขอไข่ค่ะ
ข้อต่อไปครับ
กอไก่
ข้อต่อไปครับ
เออ กอไก่
ข้อต่อไปครับ
ขอไข่ค่ะ
ข้อต่อไปครับ
ข้าม ข้ามค่ะ ข้าม คอกอไก่
ข้อต่อไปครับ
ขอไข่
ข้อต่อไปครับ
ขอไข่
ข้อต่อไปครับ
ขอไข่
ข้อต่อไปครับ หมดเวลา
คำเฉลยจากคำถามชุดที่หนึ่ง คำที่คุณบอมเลือกนั้นก็คือ คำเฉลยจากคำถามชุดที่สอง คำที่คุณอายเลือกนั้นก็คือ
ก็มาสรุปผลคะแนนของทั้งสองฝ่ายกันนะครับ ของคุณบอมได้ไป สิบเอ็ด คะแนน และคุณอายได้ไป ห้า คะแนน ผู้ที่ชนะคือคุณบอม และเป็นที่น่าเสียดายกับคุณอายด้วยครับ ที่จะต้องโดนทำโทษจากทางรายการ ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองฝ่ายด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วก็เอากันไปด้วยภาพบรรยากาศของคุณอายที่จะโดนลงโทษจากรายการของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการภาษาไทยวัยมันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่วงนานาสาระ คำควบกล้ำจะมีอยู่สองประเภทคือ คำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้จะมีพยัญชนะที่ออกเสียงเป็นซอโซ่คือ ทอทหาร สอเสือ สอศาลา เช่น ทรง ทราย ปราศัย สร้าง เป็นต้น
สำหรับบทลงโทษในวันนี้ก็คือใช้คุณอายทำความสะอาดในห้องเรียนนี้ นี่คือบทลงโทษของคุณอาย ถ้าพร้อมแล้วเชิญทำความสะอาดได้เลย